สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้ มาทาน ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวดำจ้าข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวดำทานกับมะม่วงสุกหวานๆหอมๆจากมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะแซ่บๆกันเลยจ้าทุกคนจ้าได้และทานค่ะวันนี้ทานของหวานนะคะทุกคนจ้าทำเองกินเองจ้านี่จ้าทุกคน รูปหัวใจจ้าข้าวเหนียวดำจ้า มาจ้าทานกันเลยจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านทุกคนจะได้อะไรทานเนาะมาทานด้วยกันจ้ะวันนี้ก็เพิ่มความหวานอีกนิดหน่อยนะคะทุกคนจะมีลูกหัวใจสองลูกสองดวงนะคะหัวใจสองดวงจ้ะมาพร้อมกับข้าวเหนียวดำจ้า ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวดำจ้าทุกคนจ้าแล้วก็มีมะม่วงสุกจ้ามาแซ่บๆกันเลยจ้าทุกคนจ้าได้อะไรทานกันเนาะจ้าหิวแล้วจ้า ของหวานจ้าทุกคนวันนี้ก็ โอ้ทุกคนนี่ มะม่วง หวานฉ่ำทุกคน สุดฟิน ฟินมากๆมะม่วงอร่อยมาก เลิศ เลิศเลย ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวดำทำเองนะคะทุกคน ใส่กะทิเยอะๆมันๆเลย คำใหญ่ๆ แซ่บมาก ข้าวเหนียวนุ่ม หอมมัน มันกะทิทุกคน ข้าวเหนียว นุ่มๆ ข้าวเหนียวนุ่มมาก ข้าวเหนียวอ่อน แล้วก็มันกะทินะคะทุกคน ใส่กะทิเยอะๆ เลิศเลยทุกคน จับ เพิ่มความหวาน จัดไป หวานฉ่ำ อันนี้มะม่วงลูกเดียวนะคะ เอามา ใส่จานแค่ลูกเดียว ข้าวเหนียวมูนรูปหัวใจ หัวใจสองดวงจ้ะทุกคน ข้าวเหนียวดำก็หอมหอมจ้ะทุกคน หอมกะทิ หอมกะทิด้วยจ้ะ ใส่กะทิ ข้าวเหนียวมูนเนาะ มูนข้าวเหนียวก็ต้องใส่กะทิ เลิศ เลิศมาก แซ่บที่สุด ข้าวเหนียวนุ่มอร่อย ข้าวเหนียวใหม่จ้ะทุกคน หอมหอม นึ่งเอง แซ่บ สุดยอด อร่อย อร่อยเลิศ ทำเองกินเอง ทำเองกินเอง รสชาติแบบไหนก็ตามใจชอบเนาะ ตามใจฉัน หวาน อร่อย มะม่วงก็หวานอร่อยอยู่แล้วนะคะทุกคน หวานเจี๊ยบ สุดยอด ซื้อมา มะม่วงเนี่ย ซื้อมา 2-3 วันแล้วแหละ ก็มาวางไว้ข้างนอกนะคะทุกคน วางไว้อะ พอดีมันสุก อุ้ย หอมอะ หอม แต่มันสุกแล้วแหละ ซื้อมามันก็ยังไม่ได้นิ่มเนาะ ก็เอามาวางไว้ด้านนอกนะคะทุกคน ก็เลย อุ้ย ได้กลิ่นหอมแล้ว สุกแล้ว ไปจับนิดนึง มันนิ่มๆนะคะ ถ้าเกิดยังไม่สุก มันก็จะแข็งๆเนาะ เปลือกด้านนอกเนาะ ด้านนอกมันจะแข็งๆ แต่ถ้าเกิดสุกแล้วมันจะจับดูมันจะนิ่มๆนิดๆ มันกินได้เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิด ที่เขาบ่มธรรมชาติมันก็จะ หอมอร่อยอร่อยมากๆนะคะ ทุกคนถ้าเขาโมเด็ดมาจากต้นใหม่ๆเนาะ แต่นี่ซื้อมานะคะทุกคน ซื้อมาจากตลาด อันนี้เขาน่าจะบ่มเนาะ น่าจะบ่มเนาะ มะม่วง ถ้าเขาบ่มนะ มันจะสุกพร้อมกัน มันจะเหลืองนวลมากๆ ถ้าสุกธรรมชาติมันจะออกแบบ สุก ออกเหลืองเหลืองธรรมชาติอะเหลือง ถ้าเกิดว่าเขาบ่มเนาะมันก็จะออกนวลนวลนวลมันก็เสมอกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราธรรมชาติเนาะตรงปลายมันนะเนาะมันก็จะไม่ค่อย เหลืองพร้อมกันเนาะนั่นคือสุกจากธรรมชาตินะจ๊ะทุกคนมะม่วง อร่อยมากๆน้อง ฟินมากๆ พรุ่งนี้ค่อยลดน้ำหนัก วันนี้อร่อย หยุดไม่ได้ มันแซ่บ หวานจับใจ พี่น้องเอ้ย คำสุดท้าย คำสุดท้ายท้ายสุด เลิศ คำใหญ่ๆเลย มันยังแซ่บเนาะ วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะทานไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจะพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย